คุณแม่ วันนี้มีอะไรกินบ้างจ๊ะอุ้ยคุกกี้ดีกว่า
อ่ะ อ่ะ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 ตายตายตายเดี๋ยวพวกฝุ่นขนมมันเข้าไปในซอกตามซอกตามหลืบเนี่ยแล้วแม่กวาดไม่ออกเพราะไม่กวาดมันเข้าไม่ถึงเนี่ยแล้วทำไงเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกคุณแม่ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลย เพราะว่ามีนี่เครื่องดูดฝุ่นไดสัน วี แปด Slim ตัวช่วยที่จะทำให้บ้านสะอาดหมดจด เพราะหัวดูดของไดสัน วี แปด Slim เขามีขนาดที่เล็กและก็บางกว่าทำให้สามารถทำความสะอาดภายในซอกได้อย่างง่ายดายและแรงดูดที่ทรงพลังทำให้ดูดได้ทั้งฝุ่นผงเล็กๆที่เราอาจจะมองไม่เห็นและเศษคราบฝังลึกตามซอกต่างๆแล้วก็รุ่นนี้นะคะคุณแม่เขามีหัวดูดปากแคบแถมมาให้ด้วยซึ่งมาพร้อมไฟส่องช่วยให้เราทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นและยังมีหัวอื่นๆอีกนะคะคุณแม่มั่นใจได้เลยค่ะว่าบ้านสะอาดทุกซอกทุกมุมแน่นอน
อะแล้วมันหนักหรือเปล่าแม่จะถือไหวไหมเนี่ย
ไม่จ้ะเบามากคุณแม่ดูสามารถยกได้ในนิ้วเดียวจ้ะใช้งานได้สะดวกเพราะว่าเป็นแบบไร้สายจะทำความสะอาดภายในบ้านนอกบ้านหรือคุณแม่จะยกไปดูดในรถก็ได้เช่นกันและที่เลิศยิ่งไปกว่านั้นนะคะคุณแม่สามารถทำงานได้ยาวนานถึงสี่สิบนาทีเลย
ดีจัง
ใช่คุณแม่ลองยกดูบ้างสิ
ไหนลองดูสิได้ไหมเนี่ย
เออเออ
โอ้โห เบาๆสวยๆอ่ะดีจังเลยงั้นฝากทำความสะอาดต่อด้วยนะคะแม่จะพาเบนโตะไปเดินเล่น
อ่าใช่ อ้าว
ไปก่อนนะคะ
อ้าว
ทำความสะอาดต่อให้เรียบร้อยนะจ๊ะลูก
อ้าวอ้าว อ้าว
เออ